ครับสวัสดีครับขอสวัสดีท่านครอบครัวที่มาร่วมเฉลิมฉลองครอบครัวไทยรู้รักสามัคคี ในวันนี้นะครับ กับผมศาสนาจารย์ดร.บิชอปสุรพลบุญประถัมภ์นายกสมาคมสหพันธกิจคริสเตียนไทย มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณ ท่านประธาน และคณะกรรมการ มูลนิธิสหพันธ์ครอบครัว เพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกประเทศไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทางมูลนิธิของท่านได้จัดงาน วันครอบครัวไทยรู้รักสามัคคีมีจิตอาสา และแทนคุณแผ่นดิน โดยจัดกิจกรรมรณรงค์และสัมมนาครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรักและสันติภาพ และจัดงานเฉลิมฉลองครอบครัว รับพร นานาศาสนาเพื่อสันติภาพ เพื่อรณรงค์และส่งเสริม สถาบันครอบครัวให้เข้มแข็ง และการสร้างเครือข่ายครอบครัวต้นแบบ เพื่อส่งเสริมให้เกิด แนวร่วมในการป้องกัน และแก้ปัญหา ครอบครัวและชุมชนรวมทั้งสนับสนุนการไม่ให้ใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ และเนื่องในโอกาสครบรอบ วันครอบครัวสากล International Day of Families ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้กำหนดวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันครอบครัวสากล เพื่อการเรียนรู้ส่งเสริมคุณค่าสถาบันครอบครัวและการแต่งงานให้มีความมั่นคงและเข้มแข็ง เพราะครอบครัวคือพื้นฐานที่สำคัญต่อทุกชีวิตที่บ่มเพาะความรักความสามัคคีทำให้เกิดสันติสุขสันติภาพ เกิดขึ้นในชุมชนสังคมประเทศชาติต่อไป ในนามของ สมาคมสหพันธกิจคริสเตียนไทย และประธานที่ปรึกษา องค์กรเครือข่ายโปรเตสแตนต์รักประเทศไทย ขอแสดงความยินดี และก็ขอหนุนใจ ครอบครัวที่มาร่วมการสัมมนาเฉลิมฉลอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีเยาวชน ต้นแบบ ที่ครอบครัว หรือพ่อแม่ ที่จะมาเป็นกำลังใจ และมาเป็นตัวอย่าง ในการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ ขออวยพร ให้ทุกท่านนะครับโดย ผมจะได้อธิษฐาน ขอพรจากพระเจ้านะครับเพื่อที่จะให้ครอบครัวของท่านนั้นนะครับเป็นครอบครัวแห่งความรักเป็นต้นแบบ และให้พระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรวิทยากรคณะกรรมการจัดงานเยาวชนที่เข้ามาร่วมในการสัมมนาในครั้งนี้เมื่อท่านกลับไปแล้วนะฮะท่านจะเป็นครอบครัวต้นแบบที่แท้จริงนะในการแสดงถึงความรัก การรู้รักสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญนะหลายครอบครัวอยากรู้ว่าจะรักกันยังไงสามัคคียังไงแต่เขาไม่รู้เท่าที่ท่านผู้มีเกียรติรู้นะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีที่นะเราจะได้รับความรู้จากวิทยากรและองค์กรนี้ และเอาไปปฏิบัติอย่างเกิดผลนะครับผมขออธิษฐานเผื่อท่านนะครับข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ขึ้นและสถาปนาครอบครัวที่จะให้ หญิงชายนั้นแต่งงานกันและมีลูกและขยายพงพันธุ์อย่างมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรให้บุคลากรไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการจัดงานหรือวิทยากรรวมทั้งครอบครัว ต้นแบบครอบครัวที่จะเข้ามาสัมมนาอบรมในวันนี้ได้เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความสำเร็จและได้เป็น ต้นแบบในความรักที่จะทำให้ ครอบครัวเป็นโรงเรียนแห่งความรักอย่างแท้จริงข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดทอดพระเนตรเหนือและอวยพร ให้เขาไปดีมาดีให้เขาประสบความสำเร็จอายุขอให้ ยืนนานวรรณะขอให้ผ่องใสสุขะขอให้สุขกายสุขใจพละขอให้แข็งแรง เงินทองขอให้ไหลมาเทมา การศึกษาการค้าขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์จึงวางใจในพระเจ้าและขอมอบทุกท่านที่เข้ามาสัมมนาในวันนี้ได้รับความโปรดปรานได้รับการอวยพรจากพระเจ้าโดยทั่วหน้ากันขอพระพรของพระเจ้าคือความเจริญมั่งคั่งเจริญสุขทุกประการได้ดลบันดาลให้สำเร็จผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพระองค์จึงกราบทูลอธิษฐานวิงวอนขอทุกสิ่งเหล่านี้ในพระราชนามอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ